ได้เวลาเปิดทีวีดู เพื่อความรู้เชิญเธอมาดูกับฉัน รายการดีที่เปี่ยมด้วยรักทุกวัน เราสร้างกันด้วยใจ
ท่านผู้ชมคะ ท่านได้ติดตามชมรายการต่างๆ ของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาจากทางสถานี ETV ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของทุกวัน นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถรับชม Live TV และเลือกรับชมรายการย้อนหลังได้จากทีวี On Demand ทาง www.etvthai.tv สำหรับวันนี้สถานี ETV ขอยุติการออกอากาศ และพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ทางที่แสนไกล เราท่องไปด้วยทีวี ETV บ้านหลังใหญ่ที่สุขใส มีครบครันดังฝันไว้ เพื่อครอบครัวเพื่อเราคนไทย บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน
ศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ถ้าประสงค์ใด จงสลิด ได หวังไว้หารือไทย ลูกจะถวายใจ